สวัสดีครับ นี่คือการบรรยายการทำข้อสอบ ภาษาอังกฤษสำหรับครูผู้ช่วยชุดที่ 2 ตอนที่ 4 ข้อที่ 61 ถึง 80 ตอนสุดท้ายสำหรับชุดนี้ครับ เริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 61 The settlers at Jamestown live on live on ก็คืออยู่โดยกินพวก wild berries and roots ราก เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะกินนั่นแหละนะ มี had they had nothing อะไรมาละ nothing else ไม่มีอะไรจะกิน I have nothing แปลว่าฉันไม่มีอะไรบอก I have มีแต่พอตาม nothing ก็จะแปลว่าไม่มีอะไร I have nothing โอเค ข้อ 62 ครับ Did you like music? Yes, I think music is one way people can get to know. ฉันคิดว่าดนตรีเนี่ยเป็นวิธีทำให้คนได้รู้จักซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งกันและกันได้ดีขึ้น ซึ่งกันและกันก่อน ซึ่งกันและกันก็ each other ได้ดีขึ้น to know each other better better ข้อ 4 นะครับ 63 ครับ Your dress is marvelous marvel นั่นแหละ marvelous แปลว่าเจ๋งมาก สวยมากเฮเลน Yes, but it doesn't fit me. Fit แปลว่าไม่ค่อยเขาเรียกอะไร พอดีไม่ค่อยพอดี fit ไม่ได้แปลว่า fit ภาษาไทยนะครับ fit ตัวนี้ภาษาอังกฤษแปลว่าพอดี มันไม่ค่อยพอดีกับที่คอฉัน แบบซะทีเดียวเนี่ย quite ใช้คำว่า quite right ซะทีเดียว quite cheap แหมค่อนข้างแพง quite ตัวนี้แปลว่าค่อนข้าง quite cheap ค่อนข้างถูก quite expensive ค่อนข้างแพง How is her condition? Condition ก็คือสภาพร่างกายเนี่ยอาจจะแบบเป็นไงบ้างประสบอุบัติเหตุเนี่ยสภาพเป็นไงบ้าง อ๋อ เธอมัน improve มันดีขึ้นมาแล้วแหละ แต่ทีนี้ improve ตัวนี้มันเป็น verb เราก็ต้องหาตัวนี้ที่มันเป็น adverb เพื่อมาขยายคำว่า improve นะครับ ก็ต้องเป็น greatly. Harry treats his secretary badly. Harry ปฏิบัติกับเลขาของเขาอย่างเลวร้ายมาก Ly เป็น adverb ใช่แล้ว He seems to think เขาคิดว่าเธอเป็นคนที่ in office ในสำนักงาน แสดงว่าในสำนักงานก็ต้องเป็นคนที่น้อยที่สุด เป็นคนที่สำคัญน้อยที่สุดในสำนักงาน ต้องหาขั้นสุด เพราะว่าเขาไปเทียบกับทุกๆคนในสำนักงานเลย แล้วก็หาขั้นสุด less ไม่ได้ ไม่ใช่ขั้นสุด not most ไม่มี มันมีน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็คือ least.
นะครับ มากที่สุด 66 How far ห่างแค่ไกลแค่ไหนจากเนี้ยไปนิวยอร์กเนี่ย โอ้ มันค่อนข้างจะไกลเลยนะ ทีนี้เราจะเอา adjective มาขยาย adjective การเอา adjective มาขยาย adjective far นี่เป็น adjective เราต้องเอา adjective ตรงเนี้ยเปลี่ยนให้เป็น adverb ซะก่อนนะครับ การจะทำเอา adjective มาขยาย adjective ก็ต้องทำให้ adjective กลายเป็น adverb ก่อนจำไว้นะครับ adjective มาขยาย adjective เลยไม่ได้ ต้องทำ adjective ตัวเนี้ยให้เป็น adverb ก่อน adverb มี 2 ตัวในข้อนี้มี ly เนี่ย ly นี่คือการบอกว่าเป็น adverb นะไอ adverb ที่เปลี่ยนมาจากที่แปลงมาจาก adjective ส่วนใหญ่มาจากพวก able เนี่ย พวก able เนี่ยเป็น adverb จำไว้ able เนี่ยเป็น adverb ทีนี้เปลี่ยนไอ้ตรงนี้ให้กลายเป็น adjective ก็กลายเป็น bly ไปเลย ably ไม่ใช่ able เป็น ably ฉันต้องตอบข้อนี้ เพราะว่าจะต้องเลือก adjective มาขยาย adjective ต้องทำ adjective ตัวนี้ให้กลายเป็น adverb ก่อน 67 ครับ I saw you at the race track ฉันเห็นคุณที่แข่งขันนะ race นี่คือการแข่งขันรถยนต์อะไรก็ว่าไป ใช่ ฉันไปบ่อยนะ แต่พอมีแต่เนี่ยแสดงว่าฉันพนันไม่ค่อยบ่อยนะ ฉันพนันมันอันนี้เป็น verb นี่ ly หมดเลย เป็นบางครั้ง อันไหนบางครั้งบ้าง เนี่ยก็ต้องน้อยๆหน่อยก็ต้องข้อนี้ occasionally แปลว่าแล้วแต่โอกาสเป็นบางโอกาสแสดงว่าน้อยมาก <clears throat> How was the concert? คอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง โอ้ สนุกมากเลย ยกเว้นเสียแต่เราไปถึงที่นั่น ช้าไปหน่อย ช้าไปหน่อย ช้าก็คือสายใช่ไหมครับ late ไม่ต้อง lately late เฉยๆนี่แหละ เป็นได้แล้ว เป็น adverb ได้แล้ว ไปช้า ทีนี้ต้องจำได้ไหมเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้จะต้องเปลี่ยน adverb ให้กลายเป็นเปลี่ยน adjective ให้กลายเป็น adverb จะใช้คู่กับ late ตัวนี้ก็ต้องเป็นข้างหน้าตัวนี้ต้องเป็นadverb ก็ต้องเป็นตัวนี้ terribly late ตอบข้อ A ครับ 69 I smell the flower ฉันได้กลิ่น smell เป็น verb ฉะนั้นต้องหาพวกนี้ที่เป็นอะไรครับ มาขยาย verb ก็ต้องเป็น adverb ไม่ต้องมี with ใช้ adverb ไม่ต้องใช้ with ตรงๆไปเลยคือ friendly <coughs> My father is very strict เขาเป็นคนที่ strict คือเข้มงวดมากเลย I think he is ตามด้วย is เลย he is ข้อ A ไม่ได้ He is a quite quite นี่เอาไว้ใช้กับ adjective ก็ได้ เอาไว้ใช้กับคำนามก็ได้ เอามาไว้ข้างหน้า quite expensive เมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างไปนะครับ quite แปลว่าค่อนข้าง quite a strict father ตอนนี้นะครับ 71 Did you eat three sandwiches? คุณกินสามอันเลยเหรอแซนด์วิชเนี่ย ใช่แล้วฉันกินมาก ฉันกินนะเพราะว่าฉันหิวมากกว่าปกติ มากกว่าปกติ more than usual 72 We've all come together for the pilgrimage and so we are เรามาด้วยกัน ดูไอ้ที่มีขีดเนี่ยจำไว้นะนักศึกษาจำไว้นะ ที่มีขีดตัวเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยห้ามเติม s อย่างเงี้ยผิด เติม s ยกตัวอย่างอย่างเช่น มันเป็นการขยายคำนาม he อย่างเช่น He is 6 years old เขาอายุ6ขวบ ถ้าจะเอาอายุ6ขวบมาขยายเป็น he is a 6 ขีด year old boy เขาเป็นเด็กอายุ6ขวบ เขาเป็นเด็กผู้ชายอายุ6ขวบ เห็นไหมว่า year ตัวเนี้ยห้ามเติม s เพราะว่ามันเป็น adjective พนำหน้าที่เป็น adjective แล้ว ไอ้ตรงนี้เติม s ได้มันเป็นคำนาม It is a four wheel drive car หรือ it is a four wheel drive car นักศึกษาคิดว่าข้อไหนถูกครับ ข้อนี้ หรือข้อนี้ ไอ้ wheel เนี่ยมี s หรือไม่มี s ถูกแล้วครับ ต้องเป็นที่ไม่มี s นะครับ ข้อนี้ผิด ที่เติม s มาเนี่ยผิด ต้องไม่มี s เวลามีขีดสังเกตง่ายจำง่ายๆพอเรามีขีดเนี่ยตรงนี้ห้ามเติม s โอเคก็ต้องเป็นข้อ B ห้ามเติม s ทีนี้ไอ้ traveler นี้ก็ไม่มีไอ้ตรงนี้ก็ไม่มี s แต่ว่าเนื่องจาก we ไงพวกเรา ตรงนี้ก็เลยต้องมี s หลายคน 73 Vina was the best เป็นที่ดีที่สุด นักเต้นที่ดีที่สุด She danced อันนี้เป็น verb ฉะนั้นต้องหา ly เขาเต้นได้สวยงามมาก อันไหนสวยงามครับ <coughs> Gracefully เนี่ยแปลว่าสวยงาม เยี่ยมยอด Food prices ราคาอาหารเมื่อเดือนที่แล้ว increase เพิ่มขึ้น เล็กน้อย only increase นี่เป็น verb เพิ่มขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องหา adverb adverb สังเกตง่ายๆก็คือ ly นี่เห็นไหมข้ออื่นไม่มี ly เลยซัดข้อนี้เลยง่ายสุด 75 he was starring นี่ทีนี้คำว่า hard เนี่ย hardly กับ hard เนี่ย hardly นี่เราเจอในส่วนใหญ่จะเจอแค่ hardly ever hard เนี่ยมันเป็น adverb ในตัวอยู่แล้ว ไม่ต้อง ly จำไว้ว่าจะใช้ ly เนี่ยก็คือ hardly ever เฉยๆนะครับข้อนี้ hardly นี่ไม่มีใหญ่เลย hard เฉยๆ starring hard ครับแปลว่า ยากหรือว่า ลำบากเนี่ย His ตามหลัง his ตามหลังพวกที่แสดงความเป็นเจ้าของมีอะไรบ้าง มีพวก อุ้ย มีพวก his her อุ้ยโทษโทษโทษเอามา มีพวก his her my your เนี่ยพวกแสดงความเป็นเจ้าของ their its Peter อุ้ย Peter's เนี่ยพวกเนี้ยแสดงความเป็นเจ้าของพวกเนี้ยคำที่ตามหลังพวกนี้ต้องเป็น ตามด้วยคำนาม เท่านั้น การกินของเขาไม่ใช่กินของเขาเห็นไหมกินเป็น verb ถ้าใช้ถ้าตามด้วยของเขาก็ต้องเป็นการกินของเขา การเดินของเขา แล้วไอ้พวกกินเนี่ย eat เนี่ยมันเป็น verb ใช่ไหมเราจะเขียนว่า his eat his eat เนี่ยอย่างเงี้ยผิด เพราะมันจะแปลว่ากินของเขา เราจะต้องเขียนว่าการกินของเขา เราทำคำว่ากินให้กลายเป็นการโดยการง่ายๆครับเติม ing his eating เห็นไหม his การเดินของเขาก็ต้องเปลี่ยนต้องเติมอะไรครับ walk ก็ไปกลายเป็น walking การพูดของเขา his speaking เห็นไหม ง่ายๆ ทีนี้ไอ้พวก his เนี่ยเราเห็นแล้วล่ะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นคำนาม คำนามนี่เจอแล้ว joining จำไว้พวกนี้จะต้องตามด้วยคำนาม verb จะทำ verb ให้กลายเป็นคำนามก็โดยการเติม ing 77 The villagers were informed แจ้ง about event taking place in the country Inform นี่เป็น verb ใช่ไหมไอ้ well เนี่ยเป็น adverb ทีนี้เขาจะเอา pretty มาขยาย well อีกทีหนึ่ง pretty นี่ไม่ได้แปลว่าสวยนะ แปลว่ามาก ใช้เป็นสแลงแปลว่ามาก ฉะนั้นไม่ต้องเป็นข้อยกเว้นที่เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเป็น adjective มาขยาย adjective ต้องทำเป็น adverb ก่อน อันนี้ไม่ต้อง ก็เป็น pretty well เลย pretty นี่แปลว่ามากนะครับ pretty expensive แปลว่าแพงมากนะครับ78 Do you often dine? Dine คือไปกินข้าวเย็นกับสาวๆ ในร้านอาหารบ่อยไหมเนี่ย No ฉันไม่ค่อยไปเลย ไปน้อยมาก คล้ายๆ hardly ever ต้องตัว ever scarcely ever ก็คล้ายๆ hardly ever คือนานๆครั้ง 79 You should not be so disappointed ไม่ต้องผิดหวังหรอก เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นการบริการแบบ1ชั่วโมง <laughs> ที่นี่มันช้ามาก an hour service นะครับ an hour service ต้องไม่ใช้ one hour service ไม่ต้องเติม apostrophe s an hour service อ๋อ อันนี้เขาให้เติม ly ด้วย an hourly service นะ อ่ะ ข้อ 80 Julius Caesar เป็นบทละคร นี่เป็นบทละคร five acts นี่คือ 5 ตอน 5 องค์นะ โดยเขียนโดยวิลเลียมเชคสเปียร์ตอบข้อ D dog นะครับ นักศึกษาสามารถดูซ้ำได้อีกนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 4 ดูกันบ่อยๆจะได้เก่งครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ